คุณเคยเห็นทหารในสนามรบทำอะไรบ้าๆบอๆแบบนี้ไหม Battlefield หก กำลังกลายเป็นสนามเล่นสุดฮาของเหล่าเกมเมอร์ ตอนนี้ Battlefield หก ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการบนแพลตฟอร์ม PC และเครื่องเล่นเกมคอนโซลไปแล้ว โดยเกมดังกล่าวได้รับการตอบรับที่น่าพอใจจากชุมชนผู้เล่นทั่วทุกมุมโลก เนื่องจากมีระบบเกมเพลย์บนสมรภูมิการรบที่มีความสมจริงสูงมาก รวมถึงยังโดดเด่นในเรื่องของคุณภาพกราฟิกที่สวยงามตระการตาแต่อย่าคิดว่าเกมนี้จะมีแต่ช่วงเวลาที่ตึงเครียด และจริงจังอย่างเดียวนะครับ เพราะล่าสุดมีสื่อสารต่างชาติหลายแห่งรวมไปถึงผู้ใช้งานบนแพลตฟอร์ม X เดิมคือ Twitter บางท่านได้นำเสนอคลิปวิดีโอสุดฮาและปั่นป่วนของผู้เล่นที่เลือกใช้คลาส เอ็นจิเนียร์หรือคลาสช่างซ่อมบำรุง ซึ่งเนื้อหาในคลิปเหล่านั้นน่าสนใจมากๆ วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมความฮากันเลยครับ แต่นี่คือจุดที่มันเริ่มแปลกและฮาจนคาดไม่ถึง เมื่อดูคลิปวิดีโอที่ถูกแชร์ในส่วนแรก เราจะได้พบเห็นผู้เล่นที่เลือกใช้คลาส เอ็นจิเนียร์ กำลังใช้เครื่องมือพ่นซ่อมแซม Repair Tool ซึ่งปกติแล้วจะใช้สำหรับซ่อมแซมยานพาหนะต่างๆในเกมแต่กลับนำมาใช้วาดภาพบางอย่างที่มีลักษณะคล้ายกับตัวการ์ตูนไก่น้อยที่สวมหมวกอยู่บนกำแพงนี่ถือเป็นหนึ่งในช่วงเวลาที่สร้างความบันเทิงและเสียงหัวเราะให้กับผู้เล่นภายในเกมได้เป็นอย่างดีแสดงให้เห็นว่าแม้จะอยู่ในสนามรบที่ดุเดือดแต่ผู้เล่นก็ยังหาเวลาสร้างสรรค์ศิลปะและความสนุกสนานได้ ส่วนในภาพตัวอย่างถัดมาที่น่าสนใจไม่แพ้กันผู้เล่นคลาส เอ็นจิเนียร์ อีกท่านหนึ่งได้แสดงความคิดสร้างสรรค์ในแบบที่แยบยลมากขึ้น โดยการเขียนข้อความบนผนังเพื่อใช้เป็นกลยุทธ์ในการหลอกล่อและดึงดูดผู้เล่นฝ่ายตรงข้าม ให้เดินตามเส้นทางที่ลูกศรชี้ไปและแน่นอนว่าผลลัพธ์ที่ตามมาก็คือมีศัตรูจำนวนมากที่ตกเป็นเหยื่อของกลอุบายนี้พวกเขาเดินตามทางที่ถูกชี้นำแล้วก็ถูกสังหารอย่างไม่ทันตั้งตัวนี่ถือเป็นอีกหนึ่งช่วงเวลาที่สร้างความฮาปนความปั่นป่วนให้กับบรรยากาศในเกมได้อย่างลงตัว และนี่คือส่วนที่คนส่วนใหญ่มักมองข้าม เหตุการณ์เหล่านี้แสดงให้เห็นถึงมิติใหม่ของการเล่นเกม Battlefield หก ที่ไม่ได้มีแต่การยิงปืนและทำภารกิจอย่างจริงจังเท่านั้นแต่ยังมีพื้นที่สำหรับความคิดสร้างสรรค์การใช้กลยุทธ์แบบแปลกใหม่และการสร้างความบันเทิงให้กับตัวเองและผู้เล่นคนอื่นๆด้วยซึ่งสิ่งเหล่านี้ช่วยเพิ่มความหลากหลายและความสนุกสนานให้กับประสบการณ์การเล่นเกมได้อย่างมาก แต่นี่อาจเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันได้นะ บางคนอาจมองว่าการกระทำเหล่านี้เป็นการเสียเวลาและไม่จริงจังกับเป้าหมายของเกมในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งอาจมองว่านี่คือเสน่ห์ของเกมแนว Sandbox ที่ให้อิสระผู้เล่นในการสร้างสรรค์ประสบการณ์ของตัวเองคุณคิดว่าอย่างไร การทำสิ่งสนุกๆแบบนี้ในเกมถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของความบันเทิงที่ควรมีหรือเป็นการรบกวนการเล่นของคนอื่น ถ้าเพื่อนๆท่านใดเคยพบเจอเหตุการณ์แปลกๆฮาๆหรือปั่นป่วนแบบนี้ในเกม Battlefield หก สามารถแชร์ประสบการณ์หรือโพสต์คลิปมาบอกเล่ากันได้เลยนะครับเราอยากรู้ว่ามีอะไรสนุกๆเกิดขึ้นในสนามรบของคุณบ้าง คุณเห็นด้วยหรือไม่ว่าช่วงเวลาฮาๆแบบนี้ทำให้เกมสนุกขึ้น หรือคุณคิดว่ามันทำลายบรรยากาศของเกมสงครามมาคุยกันในคอมเมนต์เลย อ้างอิงข้อมูลจาก https colon slash slash www dot facebook dot com slash photo https colon slash slash www dot facebook dot com slash photo slash question mark fit เท่ากับ หนึ่ง สี่ สอง หก ศูนย์ หก สาม สี่ แปด เก้า ศูนย์ แปด เก้า สี่ หนึ่ง หนึ่ง and set เท่ากับ a ห้า เก้า สาม แปด หก สอง หก สาม สอง สาม ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า https colon slash slash x dot com slash detectivery slash status https colon slash slash x dot com slash detectivery slash status slash หนึ่ง เก้า เจ็ด หก หก หนึ่ง ห้า แปด หก แปด ศูนย์ ศูนย์ ห้า สอง หก เก้า เก้า สาม แปด question mark v c เท่ากับ iwy สอง x จอง y n u v l สอง f b c x m b c m k t สี่ s v หก s g r h w o n w h d หนึ่ง v x i ศูนย์ a r ห้า เก้า y f สอง Q X K N F N S J J M X หก U C Q C F V X M C F เก้า O D สอง C C F P B เจ็ด H สาม J แปด ห้า D L หก M U ไฟ แปด I U Q E M underscore A B K V ศูนย์ V แปด F C Q สอง H K V G วงเล็บปิด ติดตามข่าวเกม PC คอนโซล https colon slash slash www dot online station dot net slash pc console game อื่นๆ ได้ที่ Online Station.